สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักรอบห้องนะคะ ตอนนี้เนาะ เราก็มา ดูนะคะว่าทีมช่างเมื่อคืนนะคะเขาไม่ได้กิน อ๋อมากินข้าวที่นี่กันเนาะอ๋อมากินอยู่นะคะเนาะเราก็นอนก่อนนะคะเมื่อคืนเพราะว่าทีมช่างเขาทำงานดึกนะคะ ทีมช่างปั้น ทำงานดึกนะคะ5 ทุ่มก็ยัง <laughs> เห็นแสงไฟอยู่เนาะก็เลยเอานะคะ เอากับข้าวมาไว้ที่นี่กันนะคะ ก็ เลยไม่ได้มาเก็บเนาะก็เลยวันนี้มาดู แต่เช้าเนาะ มาดูแต่เช้าก็นะคะ เรียบร้อยดีเนาะ ตอนเช้าๆนะคะ ยังไม่ได้รดน้ำต้นไม้นะคะ เพราะว่าเราก็ มาเดินดูบรรยากาศนะคะ เมื่อคืนเราก็ไป ฉลองงานวันเกิดนะคะ ให้ FC ได้ดูกันเนาะ ทั้งร้องทั้งเต้นสนุกสนานนะคะนี่ค่ะดอกดาวเรืองตอนเช้าๆนะคะ ยังไม่ได้รดน้ำต้นไม้นะคะ วันนี้จะไปรดต้นหญ้าต่อที่นู่นเนาะต้นกล้วยต้นนั้น ตอนเช้าๆก็ เดี๋ยวแม่ดาวก็จะมารดน้ำผักเนาะ เพราะว่าเราก็ ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ตอนเช้าๆเนาะ ก็จะมา ดูที่นะคะศาลา องค์ปู่จำลองนะคะ บรรยากาศโอ้ยตอนเช้าๆนะคะ บรรยากาศดีดีนะคะ เราก็จะไป ดูบรรยากาศนะคะที่ โอ้โห ตอนเช้าๆนะคะ วันนี้เนาะ เช้านี้เป็นเช้าที่นะคะ บรรยากาศเปลี่ยนแปลง เราก็จะมาทำมุมนี้นะคะพรุ่ง วันเมื่อวานเนาะเอาตุ่มนี้นะคะ เห็นบอกว่า มันอะไรเนาะ มันเอียงมันอะไรนี่แหละ เราก็จะมาดูนะคะ ว่ามันเอียงตรงไหนนะคะ ใส่น้ำให้เต็มทุกวัน ตุ่มไหนที่มันเอียงมันไม่สวยนะคะ เดี๋ยวเราก็ <laughs> จะเอาหินมาใส่อีกนะคะ มันก็ตรงอยู่เนาะ เดี๋ยวก็จะจัดให้นะคะเนาะ ตรงนี้นะคะ ใส่ มันเอียง ถ้ามันเอียงเราก็ เดี๋ยวก็จะเอาดอกไม้ เอาต้นไม้นะคะที่นะคะ อยู่ในศาลานั่นแหละเนาะต้นใหญ่ๆสูงๆนะจะเอามาประดับที่นี่กันนะคะ ให้มันได้สวยๆให้มันได้สวยๆงามๆนะคะเนาะเราก็มาอยู่ที่นี่กันนะคะ นี่ก็เป็นตุ่มสี่ตุ่มนะคะสี่มุมเนาะ สี่มุมนะคะ เราก็จะมาใส่น้ำทุกที่นะคะ ให้เต็ม โอ้ตรงนี้ก็ อันนี้ถือว่าตรงอยู่เนาะ ถือว่าตรงอยู่นะคะ ไม่เอียงเนาะเพราะว่าถ้าเอียงน้ำก็จะลงตรงขอบเราก็รู้นะคะ ว่าทางไหนมันเยอะทางไหนมัน เนาะมันก็จะเป็นเคินๆมันก็จะเป็นไม่เท่ากันเนาะแต่นี่ก็ นึกว่าพอดีนะคะไม่เอียงนะ เดี๋ยวก็จะเอาดอกไม้นะคะต้นอะไรนี่แหละมาใส่ ให้มันสวยๆงามๆนะคะ บรรยากาศยามเช้าๆศาลาองค์ปู่จำลองนะคะตอนนี้ก็ สวยๆนะคะเราก็ ต้องทำสิ่งนี้ อันนี้เอียงไปหน่อยนะคะตรงนี้เอียงไปหน่อยเพราะว่าน้ำมาฝั่งนี้เยอะเนาะ เดี๋ยวเราก็จะปรับเปลี่ยนนะคะให้มันตรงเนาะให้มันสวยๆเพราะว่าถ้ามันเอียงไปเอียงมาน้ำก็จะมาตรงนี้เยอะ ทางนี้ก็จะเขินเนาะ เดี๋ยวเราก็จะปรับเปลี่ยนนะคะให้มันตรงๆ เพราะว่า ให้เอาต้นไม้มาใส่เนาะสี่มุม นี้นะคะโอ้ยอันนี้มันตรงอยู่นะคะแต่ตุ่มมันเป็นทรงนี้รูปทรงนี้เนาะ เห็นเขาบอกว่าไปทำให้ตุ่มมันตรงเนาะมันก็ตรงอยู่นะคะเพราะว่ามันเป็นรูปทรงนี้นะคะมันเป็นรูปแบบ นะคะเนาะ มันก็ตรงอยู่ตรงดีอยู่นะคะเนาะนี่สี่มุมนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะมา เอาน้ำมาใส่ให้เต็มนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมามุมนี้กัน โอ้มุมนี้นะคะ ด้านหน้านะคะเศียรปู่นะคะดอกไม้โอ้ สวยงามแล้วก็มีหญ้าเขียวขจีนะคะเนาะ เขียวขจีแล้วนะคะต้นหญ้า ฝั่งนี้จะเป็น ด้านเศียรปู่นะคะ ดอก ดาวเรืองก็มี ไว้รอบๆแบบนี้นะคะแต่ยังไม่ได้ออกดอกเนาะ ยังไม่ได้ออกดอกนะคะ แต่ฝั่งนี้เขียวงามนะคะเพราะว่ารดน้ำฝั่งนี้มันจะไม่ค่อยโดนแดดเท่าไหร่นะคะมันก็เลย สีเขียวขจีนะคะติดแล้วนะคะหญ้าฝั่ง ด้านหน้านะคะด้านหน้าตรงเศียรปู่ก็ติดแล้ว เหลือแต่ฝั่งทางนี้เนาะเพราะว่าตอนนี้จะไม่แดดไม่ร้อนนะคะมันไม่แดดไม่ร้อนเท่าฝั่งโน้นเนาะถ้าฝั่งโน้น แดดเยอะ นี่ค่ะบริเวณแบบนี้นะคะสวยๆงามๆ ตอนเช้าๆนะคะวันนี้เราก็ มารีวิวนะคะให้ FC ได้ดูกันว่า ต้นไม้ที่เรามาเรียงไว้นะคะยังไม่ได้ปลูกแต่ก็ออกช่อออกดอกแล้วสวยงามนะคะ นี่ฝั่งนี้นะคะไปถึงตรงโน้นเนาะ อันนี้ก็ เกือบแล้วเกือบแล้วนะคะต้นหญ้าแถวๆด้านข้างนะคะด้านข้างก็เหมือนกับ ก็เราทำเนาะทุกวันทุกวัน ก็เขียวแล้วนะคะเขียวมันก็ติดแล้วนะคะต้นหญ้า ดอกดาวเรืองตรงนี้โห บานสะพรั่งแล้วนะคะตรงนี้ ออกดอกงามแล้ว ทำเป็นทางขึ้นนะคะทางขึ้น ตรงนี้ แล้วตรงนี้นะคะเมื่อวานเห็น เขาจะทำเป็นรูปอะไรเนาะ เขาเขียนไว้วาดไว้ว่าจะทำเป็นที่อะไรเนาะเราก็รอดูกันต่อไปนะคะยังไม่รู้แน่ชัดว่าทำอะไร ฟังทั้งนี้นะคะป้าแตนบอกว่าบานสะพรั่งแล้วนะคะ หญ้าก็เขียวดอกไม้ก็ออกดอกหมดแล้วนะ สวยงามมากเลยเนาะ ไปค่ะ FC ค่ะ FC ไปชมบรรยากาศยามเช้าๆนะคะ นี่จะเป็นทางเข้านะคะทางเข้า ทางการเกษตรนะคะฝั่งนี้เนาะ เฮ้ยที่ใหญ่ๆนี้ค่ะจะปลูกนะคะป้าแตนบอกว่าให้ปลูกเนาะเพราะว่ามันใหญ่ ปลูก ฝั่งนี้ก็เขียวแล้วนะคะแต่ก็ ยังมี ยังไม่เขียวขจีเท่าฝั่งนู้นนะคะเนาะ เพราะว่าฝั่งนี้มันจะเป็นที่รับแดดนะคะเต็มๆเลยเนาะ เดี๋ยวก็ขึ้นเดี๋ยวก็ขึ้นนะคะเพราะว่าหญ้า รากก็เกิดแล้วนะคะเริ่มแตกแล้ว เราก็จะไป โน่นกันเนาะ เดินพา FC มาดูบรรยากาศแล้วนะคะ สวยๆงามๆทั้งนั้นนะคะนี่เขียวแล้วนะคะทางนี้เขียวแล้ว นี่จะเป็นด้านหลังนะคะด้านหลัง ด้านหน้าด้านหลังก็สวยๆแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะเราก็ สวยงามสวยงามนะคะ มองไปดูด้าน นี่นะคะโอ้มองไปดู ห้องน้ำส่วนกลาง ก็สวยด้วยต้นไทรเกาหลีนะคะ ไทรเกาหลีนี่แม่บุญถิ่นก็จะมารดทุกเช้านะคะหลังจากที่ไปรดดูแลต้นหญ้ามาเสร็จ สับเรียบร้อยเราก็จะมาดูแลนะคะ ต้นไทรเกาหลีแล้วก็มีพืชผักสวนครัวนะคะที่ทำประจำเนาะ เราก็จะทำเป็นจุดๆไปนะคะ นี่จะเป็นทางการเกษตรนะคะแล้วก็ สวยมากเลยนะคะต้นไทรแต่รถก็วิ่งผ่านประจำเนาะมันก็เลย มีฝุ่นเกาะธรรมดาเนาะเดี๋ยวแม่ทินจะเอาน้ำมารดนะคะให้มัน ชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำนะคะรดทุกวันทุกวันนะคะที่นี่กันเนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะผลิตภัณฑ์ดีๆ TP Coffee TP Skin นะคะ สั่งซื้อผ่านช่องนะคะยูทูบเบอร์สายคุณลุงคุณป้าได้ทุกช่องนะคะ หรือว่าจะเป็นนะคะ TP โกโก้โกโก้ TP นะคะแล้วก็มี TP Skin นะคะของบริษัทมนโอมโฮมซัฟฟ้า สั่งผ่านช่องแม่บุญถิ่นกกอกด้วยนะคะ 0927947526 ขอบพระคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ